ตายแล้วแอบถ่าย ณเดชน์ โป๊แตก เอฟซีไม่ทน แห่แท็กญาญ่ากันใหญ่ ถือเป็นคลิปที่ทำเอาชาวเน็ตต้องยิ้มตาม กับความโป๊แตก และโก้กังขั้นสุดของพระเอกหนุ่ม ณเดชน์ คูกิมิยะ เมื่อพี่แบรี่ของน้องญาญ่าเดินงงๆ ไปเปิดประตูรถผิดคัน ก่อนจะรู้ตัวยิ้มเขินๆ เดินเนียนๆ ไปที่รถของตัวเอง งานนี้ชาวเน็ตดูแล้วก็ขำก๊าก พร้อมบอกเราจะไม่ยอมเห็นคลิปนี้คนเดียว แห่แท็กไปหาหวานใจของหนุ่มแบรี่อย่างสาวญาญ่ากันใหญ่ นานๆทีพี่แบรี่จะโป๊ะที ของดีแบบนี้ต้องแบ่งปันจ้า